ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่ามื้อนี้ทีมงานเฮามาติดตั้งที่บ้าน บ้านหยังก็พอ
บ้านไม้ลาวตำบลเมืองหงส์
บ้านไม้ลาวตี
เออ
ไม้ลาวนะครับ
ไม้ลาว
เออไม้ลาวภาษาไทยเขาเรียกว่าไม้ลาวนะครับ ตำบลเมืองหงส์นะครับอำเภอ
จัตุ
จตุรพักตรพิมานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่แหละครับ บ่อนี่นี่น้ำกะ บ่ดีปานใดเอาเว้าซื่อๆน้ำซีคิวครับผม พอนี่ต้องการให้มาเทศใหม่แต่ว่าผม อาจสิได้มาอีกรอบนึงคือต้องการ เปลี่ยนตัวปั๊มแล้วเปลี่ยนท่อเป็นท่อสองนิ้วนะครับ อาจสิได้จอใหม่ บ่อนี่จอมาแล้ว ประมาณสามปีนะครับบ่ได้ใช้งาน น้ำเลยเป็นโอวัลตินแล้วก็ไหลเบาแบบนี้นะครับ สภาพอากาศก็ มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับมื้อนี้อาจฝนสิตก แต่ว่าท่อน้ำนี่ อยู่ประมาณ สี่คิวนะครับนี่ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าแดดตอนนี้บ่มีคือ คือผมเฮ็ดมาหมดมือแล้วนะครับ คือเปลี่ยนท่อจากท่อสองนิ้วเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับนี่ ท่อสองนิ้วบ่สมควรลงนะครับนี่นี่อยู่ทั้งรถผมผมเตรียมมาไว้หมดนะครับ แผงหยิบกับประมาณนี้ห้าร้อยแปดสิบห้าวัตต์เนี่ยครับ ทั้งหมดนี่สี่แผ่นนะครับ เสาสามต้นนะครับ นี่เสาสวยๆแบบนี้เลยเสาปูน เสาปูนหนาซีนะครับตู้เล็กเบอร์สองนะครับ ของเขา อืมนะครับ บ่ผ่านปานใดบ่ผ่านก็คือบ่ผ่านนะครับบ่ได้เว้ากันอ่าตัวกันนะครับ นี่ผมเว้าเป็นคนตรงโอ้เปิดบ่ได้พอเราล็อกไว้นะครับ ตู้เล็กเบอร์สองนะครับล็อกไว้แล้วนะครับ แผงเป็นค่ายบูสตาร์นะครับห้าร้อยแปดสิบห้าวัตต์ นี่นะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับห้าร้อยแปดสิบห้าวัตต์นี่ครับ ลงไปทั้งหมดสิบสองเส้น พี วี ซี นะครับนี่นะครับ บ่บ่ค่อย บ่นี่สร้างออดบ่มั่นใจปานใดครับพ่อกับบ่มั่นใจแต่ว่าเดี๋ยวสิหาทีมงานเจาะมาอีกนี่ คือสร้างออดก็ต้องได้มารับผิดชอบนะครับบ่แม่นทีมป้านะครับ บอกได้เลยครับ โทรมาเลยครับคันผมทีมป้าบ่ได้อยู่ถึง เป็นสร้างถึง เจ็ดแปด ปีขนาดนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ศูนย์เก้าสี่สองสี่เก้าสามสองสี่หนึ่งนะครับ บ่อนี่เมิดประกันของบ่อบาดาลแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ประมาณสามปีแล้วนะครับ อาจจะได้จอไม้ให้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พออยากได้ท่อสองนิ้วแต่ว่ามันบ่ได้คือลองไปซะก่อน ลูกสิมาเฮ็ดให้ใหม่นะครับเออเอาง่ายๆเลยเว้ากันแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาโอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ